เข้าสู่สาระเข้าสู่ประเด็น
ค่ะ
เริ่มด้วยดูกันชัดๆผลัดกันชมพ่อลูกผูกพันรักกันจริงๆคุณทักษิณนายกอุ๊งอิ๊ง เริ่มที่ คลิปคุณพ่อก่อน
พ่อก่อน พ่อชมลูก
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาคุณพ่อไปงานทอดกฐินวัดคลองครุแถวปัฐวิกรณ์
ค่ะ
กรุงเทพมหานคร
ใช่แล้ว เจอหน้านักข่าว
นักข่าวเอาไมค์จ่อปาก
ค่ะ
ถามคุณพ่อคุณพ่อ
อืม
รู้ไหม คุณพ่อ เป็นสายล่อฟ้าล่อให้ฟ้า ผ่านลงมาที่คุณลูก
อืม
นายกอุ๊งอิ๊ง
ใช้กำลังใจลูกอะไรยังไงบ้าง ก็ถามหลายคำถาม
ไปฟังกัน
เชิญค่ะ
คุณทักษิณมองยังไงกับกระแสที่มีต่อนายกอุ๊งอิ๊งในขณะนี้อะคะ
ทำไมนะฮะ
กระแสต่อนะ
กระแสโจมตีกระแสต่อต้านหรือว่ากระแสแสดงความคิดต่อ
อ๋อ ธรรมดาฮะมันไม่อย่าไม่เรียกเป็นกระแสดีกว่าเป็นกลุ่มผู้คน ที่ ส่วนใหญ่ก็เป็นขาประจำ
ดูภาพการทำงานของท่านนายกอะค่ะอยากทำงานได้ไม่กี่เดือนแต่ว่าภาพที่แบบโดนโจมตีเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะท่านให้กำลังใจ
ไม่มีอะไรฮะมันเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่า นายกท่านก็เห็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ว่าการเมืองไทยเป็นอย่างนี้แหละ
แต่กลายเป็นว่า ตัวท่านเองอะค่ะเหมือนจะไปถูกทำให้โจมตีคุณอุ๊งอิ๊งด้วยอะไรเงี้ยค่ะกระแสจากตัวท่าน
ก็ไม่เป็นไรแต่โจมตีผมคนเดียวดีกว่าง่ายดีเพราะผมไม่ได้เป็นอะไร
ท่านประเมินการทำงานของคุณอุ๊งอิ๊งในช่วง 2-3 เดือนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ฮะ
ประเมินการทำงานของคุณอุ๊งอิ๊งในช่วง
อ๋อดีฮะมุ่งมั่นแล้วก็รู้เรื่องราวของประเทศได้เร็วมาก
2-3
โอเค ดีฮะมุ่งมั่นรู้เรื่องราวของประเทศได้เร็วมาก
ค่ะ
คะแนนเต็ม10
ท่านนายกแพทองธาร
ข้างๆคุณทักษิณก็คือคุณสมชัยวงศ์สวัสดิ์นะ
อดีตนายกนะ
ถูกต้อง
ค่ะ
ถูกต้อง ให้สัมภาษณ์ในงานทอดกฐิน
ค่ะ
โอเค
งานบุญ
นั่นก็คือวันเสาร์ที่
ค่ะ
9ขยับมาวันอาทิตย์ที่10
เมื่อวานนี้
นายกอิง
ค่ะ
ไปที่สุวรรณภูมิ
ค่ะ
จะขึ้นเครื่องไป LA สหรัฐอเมริกาไปประชุมทูตประชุมกงสุลที่นั่น
ค่ะ
และใช้เป็นจังหวะในการพบปะผู้คนรวมถึงบรรดานักธุรกิจที่นั่น
ค่ะ
จากนั้นก็จะบินต่อไปประเทศเปรู
ค่ะ
ไปร่วมประชุม
เอเปกค่ะ ครั้งที่31ค่ะ
โอเค ในจังหวะอยู่ที่สนามบินดอนเมืองนักข่าวก็ถาม นายกอิงเรื่องคุณพ่อ
คุณพ่อชมมาไง
คุณพ่อชม
ชมวันเสาร์
คุณพ่อชมวันเสาร์
วันอาทิตย์มาถามปฏิกิริยาท่านนายก
ก็เอาคำชมของคุณพ่อมาถามคุณลูกวันอาทิตย์
อยากฟังคำตอบไหมคะ
เชิญ
เชิญค่ะ
ค่ะก็ต้องขอบคุณทาง คุณพ่อเนาะ <laughs> ขอบคุณค่ะแต่ว่าจริงๆก็เป็นกำลังใจอยู่แล้วค่ะอย่างที่บอกว่าใครชมก็เป็นกำลังใจทั้งนั้นนะคะก็ เราก็ต้องชอบคำชมมากกว่าเนาะใช่ไหมแต่ว่าถ้ามีคำติก็ยินดีรับฟังเสมอค่ะแล้วก็คิดว่าก็ต้องปรับตัวไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่า ไม่มีใครสามารถทำได้ทุกเรื่องเพียงลำพังนะคะก็มีอะไรก็ติชมกันมาค่ะพร้อมที่จะปรับปรุงแล้วก็ทำให้เต็มที่ค่ะ
หลังไมค์ท่านนายกทักษิณได้แนะนำการทำงานอะไรพิเศษบ้างไหมครับ
ไม่มีนะคะก็พูด ไม่มีอะไรก็ถ้าสมมติมีคำถามในเรื่องหัวข้อใดๆก็ถามท่านได้อย่างเงี้ยค่ะอยากได้คำปรึกษาแนวไหนก็ถามได้ค่ะ <laughs> ถามฟรีไม่คิดตังค์
โอเค ก็ถือว่านายกอิงระมัดระวังตัวมากขึ้น
ในการตอบคำถาม
ดึงจังหวะก่อนที่จะให้คำตอบ
ค่ะ
โดยเฉพาะคำถามสุดท้าย
ค่ะ
คุณทักษิณให้คำแนะนำอะไรเป็นพิเศษ
อืม
คำถามนี้อ่อนไหว
ใช่ ตอบมาสุ่มเสี่ยงด้วยนะ ถ้าตอบไม่ดีอ่ะบอกได้เลยมีผล
สุ่มเสี่ยง รีบตอบไม่ได้ ดังนั้นดึงจังหวะนิดหนึ่งโอเคดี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 
ค่ะ ค่ะ
ก็เอาเป็นว่าคุณทักษิณก็ชมนายกอิง เรียนรู้เร็วเรียนรู้ไว
ค่ะ
ดีมุ่งมั่นโอเค นายกอิงก็บอกว่าปลื้ม คุณพ่อชม
ขอบคุณ
ขอบคุณ
คำชม
โอเคจบ
แต่รับคำติด้วยเหมือนกันอ่ะ
จบ